พี่ชาร์ปห้องเรามีผี
โดฟังพี่ให้ดีๆนะดูหนังผีให้น้อยเล่นเกมให้น้อยจะได้ไม่หลอนอย่างขนาดนี้ไงเข้าใจไหม
หมอผีมาช่วยผมด่วนเลยครับพี่ผมโดนผีลากเข้าใต้เตียงไปครับ
จิตสัมผัสแรงมากข้างบนนี่
ช่วยด้วย
เฮ้ย แกเห็นไหมเป็นผีอะไร
ไม่ใช่ไม่ใช่ผีผีมันอยู่ข้างล่าง
เฮ้ยแกเปล่าเป็นมนุษย์ใช่ไหมแก เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้ยหงายไปแล้วครับกูผิดอะไรเนี่ย
ไป หมอครับผมไม่อยากอยู่ข้างบนแล้วผมอยากอยู่ใต้เตียงผมเป็นผีดีกว่า
อ้าว แกเป็นมนุษย์นี่แล้วก็ไม่บอกแต่แรก
โอ้ยบอกก็ปากจะฉีกอยู่แล้วติดคิดเอาคิดเอาอะ
เฮ้ย
ครับ
มันเป็นผีอะไรวะ
ผมก็ไม่รู้อ่ะตัวมันดำๆอ่ะมันอยู่ใต้เตียงเนี่ย
อยู่ใต้เตียงไปดูสิ มันก็ไม่มี
มีมันอยู่ข้างล่างนี่แหละ
เฮ้ยเดี๋ยวจะดูนะว่ามันเป็นผีหิวหรือเปล่าเอ๊ะ ต้องเจอนี่ เยลลี่ลูกตาลูกเจี๊ยบลงอาคม <laughs> ดูมันจะหิวไหม ถ้ามันออกมากินอ่ะแสดงว่ามันเป็นผีหิว รอดู เฮ้ยนั่นไงมันหยิบแล้วแสดงว่ามันเป็นผีหิวใช่ป่ะ
ใช่ครับ
เฮ้ยนี่ไม่ใช่ผีหิวแล้วแกหิวใช่ไหม
ก็ผมยังไม่ได้กินข้าวเลยอ่ะผมอยู่แต่ข้างบน ขอลูกหนึ่งไม่ได้เหรอ
เฮ้ย เฮ้ย แสดงว่ามันไม่หิวเว้ยแต่ลองดูสิว่ามันจะโลภไหม ลองดู เห็นซิป เฮ้ยมันไม่เอาเว้ย ไปแบ่ง50เฮ้ยมันก็ไม่เอาเว้ย แบ่ง100เฮ้ย รอดูสิเฮ้ยมันก็ไม่เอาเว้ย เฮ้ย เอ็งพอจะมีแบงค์ใหญ่กว่านี้ไหมวะ
มีอยู่ครับ นี่ครับ ผมมีแบงค์พัน
ลองดูลองดู นี่ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยนั่นไงมันหิวเงินเฮ้ย
แต่มันไม่ตังค์ผมนะครับ 1,000 บาทอะ
มันเอาไปแล้วอะ
มันตังค่าขนมผมอะแล้วผมจะเอาเงินที่ไหนไปโรงเรียนน่ะ เงินค่าขนมผมอะ
แกไม่ต้องห่วงแล้วแกลงจากตรงนี้ไม่ได้เลยยังมาห่วงแม่งเรียนอีก
หมอผีครับเอาไงต่อดีครับ
เฮ้ยเดี๋ยวฉันจะเรียกมันออกมาเว้ย เฮ้ยเจ้าผีร้ายจงออกมา ฮ่า
โอ้มันออกมาแล้วครับ
เฮ้ย นี่แต่เมื่อกี้มันจับเงินนี่นะ
ฮะ
ต้องฉีดแอลกอฮอล์ซะหน่อย แบมือด้วยดิเจ้าผี เฮ้ย เป็นผีต้องดูแลสุขาอนามัยด้วยเว้ย
หมอผีครับเรามาปราบมันนะครับทำไมเราต้องเป็นห่วงมันด้วยเรา
เอ้าฉันลืมนะ
โอ้โห
แป๊บนึงนะ เฮ้ยนี่ต้องเจอ
ฮะ
กระเทียมปลุกเสก
โอ้ ออกไป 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 มันนิ่งไปเลยครับเราชนะแล้วครับ อาจารย์มือมันหายไปแล้วครับ
เฮ้ยไหนดูสิ
มันออกมาอีกแล้วครับ
เฮ้ย เทียมปลุกเสกไม่ได้ผลเว้ย แกต้องเจอครับ ประทัดปลุกเสก
โอ้
นี่ แก
มือมันเข้าไปแล้วครับ โอ้ยไอ้ออน มันออกมาอีกแล้วอ่ะ อาจารย์มันออกมาอีกแล้วอ่ะ
เฮ้ย หรือว่ามันจะไม่ใช่ผีวะ
ทำไมใช่ผีแล้วมันคืออะไรอ่ะอาจารย์
หรือว่ามันคือ อสูรไงล่ะ
เฮ้ย อสูร ทำไงดีอะครับ
เฮ้ยไม่ได้การนี่ฉันต้องแปลงร่างเป็นนักปราบอสูร เฮ้ย ปานวาลีกระบวนท่าที่หนึ่งดาบพาวาลี ว้า
อาจารย์มันเข้าแล้วอาจารย์ อาจารย์เราชนะแล้ว
เฮ้ย
มันออกมาอีกแล้ว
อะไรกันวะเนี่ยแสดงว่ามันไม่ใช่อสูรแล้วนี่
อาจารย์แล้วทำไงดีอะไม่งั้นอะเราต้องติดเตียงตลอดชีวิตแน่เลย อาจารย์ทำไงดีอะ
นี่ไม่ใช่หลายวิธีแล้วไม่ได้ผลไหม ต้องใช้วิธีไทยๆแล้วล่ะ
ฮะยังไงเหรอ
นี่ไง น้ำตาเทียนปลุกเสก
เฮ้ยสุดยอดเลยจ้า
นี่
โดนแน่ เฮ้
เฮ้ย แกลงไปจับมันไว้สิ
เฮ้ยไม่เอาอาจารย์ผมกลัวผี
เฮ้ยแกกลัวผีอ่ะ แต่น้ำตาเทียนอ่ะอาจจะพาไปโดนแกก็ได้
ครับอาจารย์ ผมจับให้แล้ว
จับมันไว้เลย จับไว้นั่น ผีร้าย
แขนผมอ่ะ
จับมันไว้ดิวะ
เฮ้ย
เฮ้ย
อาจารย์มันกลับเข้าไปแล้ว อาจารย์ จากนี้ไปอ่ะผมก็สงบสุขแล้วใช่ไหมอ่ะ
เฮ้ยแน่นอนวะ เฮ้ย
มันออกมาอีกแล้วอ่ะ อาจารย์เอามันออกไปนะอาจารย์
เฮ้ย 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 เย็นแล้วนี่หว่า เฮ้ยอาจารย์ต้องไปรับเมียที่สนามบินเว้ยหมดเวลาแล้ว
อาจารย์ยังไงมันไม่ไปเลยอ่ะ
หมดเวลาเว้ยไปแล้ว
อาจารย์อยู่กับผมก่อนนะอาจารย์อยู่กับผมก่อน เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย อาจารย์ อาจารย์ อาจารย์ผมไว้ อาจารย์โอ้ย ทำไงดีเนี่ย อาจารย์โดนกินไปแล้ว ไอ้ผีชั่ว แกอยากอยู่ในเนี้ยแกอยู่ไม่ได้ฉันอ่ะไม่หวั่นลงจากเตียงหรอก ไอ้ผีนางโง่